สวัสดีนะคะ ทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในช่องหนิง madam ตุรกีสะใภ้ตุรกีนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนภาษาตุรกีง่าย ๆ มาฝึกพูดภาษาตุรกีง่าย ๆ บอกรักง่าย ๆคำหวานง่ายๆคำถามที่จะถามเขาว่าคุณรักฉันไหมเนี่ยพูดว่าอย่างไร ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า <laughs> ไปฟังกันเลยจากคำแรกเนาะจะได้ถูกใจสาวๆไทยเนาะที่อยากรู้ว่าเขารักฉันไหมอยากบอกผู้ชายตุรกีบอกรักที่ไม่ใช่คำว่า I love you เนี่ยเขาจะพูดว่าอย่างไงนะคะ ทุกคนจ๋าไปคำเลยค่ะคำแรกเลยค่ะคำแรกเลยนะคะSeni seviyorum นะคะ ทุกคนจ๋า Seni seviyorum คำนี้เนาะเป็นคำฮิตติดปากเนาะอยากได้ใจผู้ชายตุรกีก็ต้องพูดนะคะ ทุกคน อยากได้ใจผู้ชายตุรกีต้องหัดพูดนะคะ ทุกคน Seni seviyorum Seni seviyorum แปลว่าฉันรักคุณค่ะ แปลว่าฉันรักคุณ แต่ถ้าอยากจะเพิ่ม power ขึ้นไปอีกว่า ฉันรักคุณมากอะไรประมาณนี้เราจะพูดว่าอย่างไร <laughs> เราจะพูดว่า Seni çok seviyorum Seni çok seviyorum Çok ก็แปลว่ามากอะไรนะแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋าก็คือฉันรักคุณมาก Seni çok seviyorum ฉันรักคุณมากนะคะทุกคนจ๋า <laughs> ฮิวบอกรักผู้ชายตุรกีไปแล้วแล้วเราอยากรู้ว่าเขาจะรักเราไหม เราจะถามเขาว่าอย่างไร เราจะพูดกับเขาว่าอย่างไรคำนี้ค่ะทุกคนจ๋าBeni seviyor musun Beni seviyor musun นะคะ ทุกคนจ๋าจริงๆนะพูดแล้วเขาผันลิ้นแหละแต่ว่าหนิงลิ้นแข็งหนิงก็พูดไม่ได้นะทุกคนจ๋าแต่ไม่เป็นไรเราพูดได้ให้เขาเข้าใจก็พอนะคะทุกคน Beni seviyor musun คุณรักฉันไหม บอกรักเขาแล้วอยากรู้ว่าเขารักเราไหมเนี่ย ถามเข้าไปเลย ถามผู้ชายตุรกีไปเลยนะคะ ทุกคนจ๋า Beni seviyor musun คุณรักฉันไหม <laughs> นะคะทุกคนจ๋าต่อไปถ้าเขาบอกถ้าเกิดถามเขาไปแล้ว แล้วเราอยากจะใช้คำพูดหวานๆเรียกเขาอะไรแบบเนี้ยคำเรียกเขาอย่างเงี้ยให้ผู้ชายหลงไหลได้ปลื้มอย่างเงี้ย มันจะมีคำไหนบ้างไปฟังกันค่ะทุกคนจ๋าคำนี้นะคะทุกคนจ๋าAşkım Aşkım นะจ๊ะทุกคนจ๋าคำนี้แปลว่าที่รักค่ะ ใช้ได้กับทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา พ่อแม่ก็ได้น้องก็ได้ลูกก็ได้ หรือใครก็ได้ แฟนก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่จะไม่ใช้กับคนอื่นซี้ซั้วนะคะคำนี้นะทุกคนจ๋าจะใช้สำหรับคนที่อยู่ใกล้ตัวเท่านั้น Aşkım แปลว่าที่รักนะคะ ทุกคนจ๋าแต่ถ้าเราเติมคำว่า benim เข้าไป Benim หมายถึงตัวฉันหมายถึงตัวฉันนะคะทุกคน benim มันจะอ่านว่า Aşkım benim Aşkım benim ก็คือที่รักของฉันนะคะทุกคนจ๋าที่รักของฉันเป็นไงคะหวานไหมทุกคนหวานหยดย้อยซึ้งหวานหยดย้อยมากนะคะทุกคนจ๋าต่อไปคำว่า canım นะทุกคนจ๋า canım ก็แปลว่าที่รักเหมือนกัน คนที่ อย่าลืมนะคะทุกคน คนที่เรียนภาษาตุรกี แล้วเคยเรียนภาษาอังกฤษมา จะ มักจะอ่านผิดมักจะพูดผิดนะทุกคนจ๋าเป็นว่า canim canim นะคะทุกคนจริงๆไม่ได้ออกเสียงว่านิมนะคะทุกคนอ่านออกเสียงว่า canım เพราะว่าตัว e ในภาษาอังกฤษตัว e ในภาษาตุรกีนี้ มันอ่านออกเสียงว่าอืออือนะคะ ทุกคนจ๋าก็จะเป็น canım ไม่ใช่ canim นะคะ ทุกคนจ๋าถ้าใครออกเสียงว่า canim แสดงว่าผิดนะคะ ทุกคน <coughs> ถ้าใครออกเสียงว่านิมแปลแสดงว่าผิดนะคะ Aşkım ก็เช่นกัน Aşkım คือต้องเป็นตัวอือเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ aşkim นะคะ ทุกคนจ๋า ต้องเป็นอือเท่านั้นนะทุกคน Canım แปลว่าที่รักนะคะ ทุกคน ถ้าใส่ benim เข้าไปเหมือนเดิม ก็จะเป็น canım benim ที่รักของฉันเหมือนกันนะทุกคนจ๋า ไม่งงใช่ไหมคะทุกคนจ๋า หวานหยดย้อยนะคะ ได้ใจตุรกีไปแน่นอน <laughs> ได้ใจผู้ชายตุรกีไปแน่นอนค่ะทุกคนจ๋าต่อไปคำนี้ค่ะทุกคน Bir tanem Bir tanem นะ Bir tanem คำนี้ ตัว ภาษาอังกฤษตัว A ใช่ไหมทุกคนBir tanem นะคะทุกคนจ๋า คำนี้ก็คือ ที่หนึ่งของฉันอะไรประมาณนี้นะคุณดุลที่หนึ่งของฉัน<laughs> Bir tanem benim ที่หนึ่งในใจของฉันอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋าหนึ่งเดียวของฉันที่หนึ่งในใจของฉันประมาณนี้เลยนะทุกคนจ๋า มันก็ใช้ได้หมดเหมือนกันนะไม่ว่าจะเด็กหรือใครก็แล้วแต่นะทุกคนจ๋า Bir tanem ใช้กับเด็กก็ได้อะไรก็ได้tatlım bir tanem อะไรแบบนี้นะทุกคนเขาก็จะเรียกได้ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนมันก็ไม่มีข้อจำกัดนะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน กับเด็กบ้างคนนั้นที่เราไม่รู้จักบ้างก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนจ๋านอกจากคำว่า aşkım เนาะทุกคนคำนี้ก็จะแบบ สำหรับคนที่ใกล้ชิดเท่านั้นนะทุกคนจ๋าไปต่อค่ะ Bir tanem นะคะ bir ta ถ้าเกิดว่าใครผันลิ้นได้ก็ผันลิ้นนะคะ ทุกคนจ๋าแต่หนิงงั้นลิ้นแข็งหนิงผันลิ้นไม่ได้นะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นคำว่า bir tanem นะทุกคนจ๋า ต่อไปคำว่า Her şeyim Her şeyim แปลว่า ก็ทุกสิ่งทุกอย่างของฉันอะทุกคน Her şeyim ทั้งหมดทั้งหมดของฉันอะไรแบบเนี้ย Her şeyim กับ Hayatım จะพูดจะใช้คำคล้ายๆกันนะทุกคนจ๋าจะใช้ได้เหมือนกันคล้ายกันนะทุกคน Hayatım ก็คือเหมือนกันนะทั้งหมดในใจของฉัน หนึ่งทั้งหมด คำมันก็เป็นคำเดียวกับคำว่า her şeyim นะทุกคนจ๋าเหมือนกันนะทุกคนจ๋าใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ โดยรวมนะคะ เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่ามันจะยาวเนาะทุกคน Her şeyim benim ก็คือทั้งหมด ของฉันอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋า Hayatım benim ก็คือทั้งหมดของฉัน ประมาณนี้เนาะทุกคน เนี่ยทั้งหมดคุณคือทั้งหมดของฉันอะไรประมาณเนี้ยชีวิตใดอะไรแบบนี้ทั้งหมดคือของฉันเนี่ย มันเป็นคำที่หวานมันเป็นคำที่ใช้พูดกับ ผู้สาวกับใครก็แล้วแต่ที่เขารักเนาะทุกคนจ๋าเราก็สามารถพูดได้ ถ้าเกิดใครสงสัยนะคะ ทุกคนว่าคำถ้าไม่เข้าใจนะทุกคนจ๋าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือคอมเมนต์ถามหนูได้เลยเนาะเพราะบางครั้งบางทีหนูก็อาจมีสะดุดบ้าง อันไหนที่เป็นแบบจริงจังหนูก็อาจจะสะดุดนิดหน่อยนะทุกคนจ๋า <laughs> มันก็อาจจะสะดุดนิดหน่อยแต่ถามได้นะนะคะทุกคนจ๋าว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรหรือพูดว่าอย่างไรนะคะทุกคนจ๋าหนิงก็จะมาแค่คำพวกนี้ก่อนเนาะจริงๆอะมันใช้ได้อีกหลายคำเนาะไม่ว่าจะเป็น tatlım tatlım benim แล้วก็อะไรอ่ะมันมีหลายคำนะทุกคนจ๋าที่เขาใช้เรียกกันไม่ว่าจะเป็น meleğim อะไรแบบเนี้ย นางฟ้าของฉันอะไรแบบเนี้ย มันก็มีหลายคำนะทุกคนจ๋าแต่โดยรวมก็เอาไปคำพวกนี้ก่อนนะทุกคนค่อยๆพูดค่อยๆเรียนค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะทุกคนจ๋า นะคะ สรุปนะคะทุกคนจ๋าบอกรัก Seni seviyorum บอกรักเขาฉันรักคุณ อยากจะบอกรักเขามากๆให้มันเวอร์อลังการก็คือ Seni çok seviyorum Seni çok seviyorum นะคะทุกคน <laughs> แล้วอยากรู้ว่า เขารักเราไหมก็ให้ถามเขาไปนะคะว่า Beni seviyor musun Beni seviyor musun นะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ aşkım นะคะทุกคน aşkım เรียกเขาไปเลย aşkım ถ้าใครเรียก aşkım ผิดนะคะทุกคนหนูบอกเลยว่าสอนผิดนะคะ aşkım เนี่ย ผิดนะคะมันจะใช้คำว่า aşkım aşkım benim นะคะทุกคน aşkım benim นะคะ Canım canım ก็ใช้เรียกได้ทุกคนเหมือนกันเพื่อนหรืออะไรก็เรียกได้หมดนะคะ Canım ถ้าใครเรียก canim ผิดนะคะทุกคนจ๋าผิดนะคะ ต้องเรียกว่าต้องใช้ว่า canım canım นะ canım canım benim หวานหยดย้อยไม่มีเกลือนะคะทุกคนเอาใส่มันไปให้หมดนะความหวาน Bir tanem bir tanem benim bir tanem จริงๆมัน bir tanem เนาะบางครั้งหนูก็เพี้ยนเป็น bir tanem นะทุกคนเพี้ยน Bir tanem bir tanem benim นะคะทุกคนจ๋า Her şeyim benim Hayatım benim นะ ทั้งหมดคือของฉันอะไรแบบเนี้ยก็คือคำหวานทุกคนคำหวานพูดไปเลย ไม่ต้องอายนะคะทุกคนพูดไปไม่ต้องกลัวผิด ถ้าผิดเดี๋ยวเขาย้อนแย้งเราเองไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอายนะทุกคนจ้ะพูดไปเลยนะคะ ทุกคนจ้ะเอาคำพวกนี้ไปพูดกับผู้ชายตุรกีได้เลยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนึ่งด้วยค่ะวันนี้คลิปนี้สามนี้ค่ะทุกคนจ้ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน <laughs> น่ารัก <laughs> Her şeyim benim. <laughs>